สวัสดีทุกคนที่ติดตามวันนี้เรามาทำจะมาเพาะพันธุ์ไอ้นี่กัน นี่เห็นไหมเม็ดเขยตายแม่ยายกลบ <laughs> นี่เรามาปิ้นออกมาแล้วเป็นเม็ดอย่างนี้แล้วเราก็มาเพาะนะคะเราเพาะใส่นี่ เราก็ใส่อะไรเนี่ย ดินเป็นปุ๋ยนะแล้วก็ อะไรนะ
แกบดำ
แกบดำแกบดำกระดินนะแล้วก็มันมีใบไม้ด้วยนะนี่เราก็ของเราก็จะแหย่ไปเลยนี้เลยเพาะ
ใบก้ามปู
ไว้ปลูกนะคะ
ใบก้ามปู
ใบกล้ามปูผสมไปด้วยนะคะ เป็นปุ๋ยนะคะนี่เราก็แหย่ตรงนี้ตรงกลาง แล้วก็เม็ดใส่ไปตรงกลางแล้วก็กบนะคะนี่ เขยตายแม่ยายกลบ กลบขบอะไรก็ไม่รู้เรียกยาก <laughs> เราก็เพาะสวยนี่เราก็หยอดอ่ะ น่าจะได้สัก100 ถุงนะ เพาะพันธุ์ ใครสนใจก็สั่งนะคะ ต้นก็ไม่แพงนะคะ350หอมนะกลิ่นเขาหอมนะ นี่เราก็เพาะอย่างนี้เลยนะใส่ลงไปปึ๊บ แล้วเราก็กบแค่แตะๆอย่าไปนั่นเกิน อันนี้พันหมดแล้วเราก็ดูเม็ดสวยนะ มันหอมนะ
ลองชิมดู
โอ้ยไม่เอา ชิมไม่ได้เลย
แต่
มือเปื้อนคนนี้มาแตะหน่อยดิลองชิมรสชาติดิ เนี่ย น่าจะออกเปรี้ยวๆไหม
หวาน
หวานเหรอ
มันเปื้อนหมดแล้ว
อ่ะอันนี้ไม่เปื้อนไม่เปื้อนลองหยิบมาเม็ดนึงอยู่บนใบยอ นี่เห็นป่ะเนี่ยเราก็มาเพาะ ลองชิมดิ หวาน กลิ่นเหมือนอะไรวะ ลูกว่าเลยเหมือนลูกว่า รสชาติเหมือนลูกว่าอร่อย
หยิบถุง ในตะกร้า
อันนี้เดี๋ยวเราก็มาเพาะกันนะนี่เราเพาะได้เยอะแล้วนะเนี่ย ก็ได้เยอะอยู่ นี่ เห็นไหมนะเราทำได้เยอะเลย จะมีผู้ช่วยมาผู้ช่วยอ่ะ อันนี้เราก็ พอเสร็จแล้วนะคะ ได้ไหมสัก100ไม่ถึง เพิ่งจะเริ่มสุกนะ สนใจก็สั่งได้นะคะอันนี้ก็เริ่มเพาะน่าจะประมาณสักกี่เดือน มาจะเป็น เดือนหลายเดือนอยู่นะกว่าจะได้เนาะ ก็ยากอยู่ เราก็ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ขอมานะคะจัดให้นะคะทุกๆคนบ๊ายบาย อยากได้คลิปอะไรก็สั่งมานะคะเดี๋ยวแม่วนาจะจัดให้นะคะทุกๆคน